ครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟจากโบรกเกอร์ ATFX นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวตามตารางนะคะสำหรับข่าวตามตารางนะคะ เมื่อคืนเวลาตีหนึ่งมีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี แล้วก็มีการแถลงออกมาด้วยนะคะ เดี๋ยวมิ้วจะมาอ่านสรุปให้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เมื่อเวลา แปดโมงเช้าเนี่ย ก็มีแถลงการจากคุณโจไบเดนนะคะ ซึ่งเป็นการแถลงการครบรอบ หนึ่งร้อย วันในการทำงานนะคะสำหรับความคืบหน้าแล้วก็นัยสำคัญของข่าวเนี่ย เดี๋ยวคุณจ๊อบจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังนะคะ ส่วนข่าวตามตารางไฮไลท์วันนี้นะคะ จะอยู่ที่เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ จะมีการประกาศตัวเลข Advanced GDP ของทางอเมริกานะคะ คาดการไว้อยู่ที่ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คาดการว่าจะประกาศออกมาสูงกว่าไตรมาสที่แล้วนะคะ อันนี้เป็นรายไตรมาสเนาะ นอกจากนั้นนะคะ ก็จะมีข่าว unemployment claim นะคะ หรือว่าจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรก อันนี้ประกาศรายสัปดาห์นะคะ ก็คาดการไว้อยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน ตำแหน่งนะคะ ก็คาดการตัวเลขเนี่ยน้อยกว่าตัวเลขเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะมีข่าว pending house sale นะคะ หรือว่ายอดขายบ้านที่รอการปิดการขายนะคะ ประกาศตอน สามทุ่มนะคะ คาดการไว้อยู่ที่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับเฟดนะคะ เมื่อคืนทุกคนน่าจะสงสัยนะคะว่าหลังประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี แล้วเขาออกมาแถลง แล้วก็สรุปการประชุมอะไรยังไงบ้างนะคะ สำหรับการประชุมนโยบายการเงินของเฟดเมื่อคืนนี้นะคะ ที่ประชุมเนี่ยมีมติเอกฉันท์คงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นที่ระดับ ศูนย์ จนถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ พร้อมประกาศว่าจะยังคงซื้อพันธบัตรตามมาตรการผ่อนคลายทางด้านการเงินหรือว่าคง คิว อี ไว้คงเดิมนะคะ อย่างน้อย หนึ่งจุดสอง แสนล้านดอลลาร์ต่อเดือน โดยเฟดนะคะจะซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐวงเงิน แปดหมื่น ล้านดอลลาร์ต่อเดือน แล้วก็ซื้อตราสารหนี้ที่มีสินเชื่อที่อยู่อาศัยเป็นหลักประกันการจำนองนะคะ หรือว่า เอ็ม บี เอส เนี่ยในวงเงินอีก สี่หมื่น ล้านต่อต่อต่อเดือนเช่นเดียวกันนะคะ และนอกจากนี้นะคะคุณเจอโรมพาเวลเนี่ยซึ่งเขาเป็นประธานเฟดนะคะเขาก็แถลงต่อสื่อมวลชนเพิ่มเติมว่า ขณะนี้ยังไม่ถึงเวลาที่คณะกรรมการเฟดจะหารือกันเกี่ยวกับการปรับลดวงเงินในโครงการซื้อพันธบัตรแม้การซื้อแม้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจจะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นก็ตามนะคะ คือเขาพูดเป็นนัยยะประมาณว่าเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มฟื้นตัวแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ปรับเปลี่ยนอะไรทั้งนั้น แล้วเขาก็บอกว่าเราได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าเราจะแจ้งให้สาธารณชนได้รับรู้ว่าเราจะหารือกันในเรื่องดังกล่าวเมื่อไหร่ เราจะส่งสัญญาณให้รู้ล่วงหน้าหากเราตัดสินใจปรับลดวงเงินในโครงการซื้อพันธบัตร ขณะเดียวกันเราจะจับตา หาความคืบหน้าเกี่ยวกับเป้าหมายต่างๆของเรา โดยเราคาดหวังว่าอาจจะใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง ก่อนที่เราจะเห็นเป้าหมายดังกล่าวบรรลุผลอย่างยั่งยืนนะคะ ซึ่งเป้าหมายที่เขากล่าวถึงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเป้าหมายทางด้านเงินเฟ้อแล้วก็เรื่องการจ้างงานด้วยนะคะ ซึ่งพอเฟดกล่าวอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็ทำให้ Dollar Index นะคะ เมื่อวานเนี่ยก็หลุด low ของ วันที่ สิบหก เรียบร้อยนะคะ ซึ่ง อยู่ที่ราคาหลุด low ที่ราคา เก้าสิบจุดหกสามสี่ นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงต่อนะ สำหรับมิวเนี่ยคาดการณ์ว่าวันนี้เขาน่าจะ ดีดขึ้นไป test low ที่เขาหลุดมานะคะแล้วก็ปรับตัวลงต่อ แต่สำหรับการวิเคราะห์กราฟโดยละเอียดเนี่ยเดี๋ยวคุณหนุ่มมาเล่าให้ฟังเนาะซึ่งพอดอลลาร์ลงหนักปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้ทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะคะเมื่อวานนี้ก็ทะลุแนวต้านแถว หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม แล้ววันนี้นะคะคาดว่าน่าจะมุ่งไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก นะคะ สำหรับรายละเอียดข่าวอื่นเพิ่มเติมแล้วก็การสรุปการแถลงการของประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะเดี๋ยวเชิญคุณจ๊อบต่อเลยค่ะ
ขอบคุณครับคุณมิวครับสรุปใจความของเฟดได้ค่อนข้างครบถ้วนเลยนะครับหลักๆแล้วก็คือไม่ได้ลดวงเงินกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นแหละนะครับมาเรื่องของเมื่อเช้านี้นะครับแถลงการร้อยวันการทำงานของโจไบเดนนะครับผมสามเดือนกว่าๆแล้วนะเขาก็มาแถลงการต่างๆว่าโปรเจกต์ที่เขาจะทำต่อมีอะไรบ้างนะครับ หลักๆนะครับสิ่งที่ตลาดคาดหวังกันอยู่เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนโยบายการเก็บภาษีของคนที่มีฐานะเพิ่มขึ้นนะครับและเรื่องของวงเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ Infrastructure Fund นะครับผมว่าจะเอาไปทำอะไรรอบนี้เขาก็ค่อนข้างให้รายละเอียดมาเยอะเลยนะครับผมก็มีตั้งแต่เรื่องของการดูแลเด็กในครอบครัวนะครับผมสนับสนุนการเข้าใจว่าสนับสนุนเกี่ยวกับการศึกษานะนะครับแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับการใช้จ่ายเวลาพักร้อนของครอบครัวค่ารักษาพยาบาลครอบคลุมทั่วประเทศนะครับผม ก็ส่วนใหญ่จะเป็นวงเงินเกี่ยวกับการศึกษานะครับผมในทุกในทุกช่วงวัยนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ โอ้ส่วนใหญ่เป็นเรื่องการศึกษาหมดเลยนะครับแล้วก็ สองแสนล้านดอลลาร์ครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้รอดพ้นโควิด สิบเก้า นะครับผมทั้งหมดนี้นะครับเป็นแพ็กเกจที่เขาพยายามแถลงออกมาก็ถือว่าเป็นสัญญาณดีนะครับแปลว่าเขาพูดอะไรเนี่ยเขาตั้งใจที่จะทำจริงๆนะหลักๆแล้วมีสองประเด็นครับที่อยากจะให้โฟกัสในแถลงการเช้านี้เรื่องแรก ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีเพิ่มเติมกับคนที่มีรายได้สูงนะครับผมแล้วก็รายได้คนที่มีรายได้ต่ำกว่า สี่แสน ดอลลาร์เนี่ยจะไม่ถูกจัดเก็บภาษีเพิ่มนะค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าโฟกัสของโจไบเดนเนี่ยจะมุ่งไปที่การเก็บภาษีของคนที่มีฐานะมากกว่าเพื่อลดความเหลื่อมล้ำนะครับนั่นคือเรื่องราวของโจไบเดนนะครับและวงเงินกระตุ้นเศรษฐกิจกับวงเงินสนับสนุนการศึกษาของเยาวชนนะ ทีนี้ ขอตัดมาที่งานของ เอฟ โอ เอ็ม ซี อีกรอบหนึ่งนะครับผม อันนี้เป็นบทวิเคราะห์นะครับของคุณเคที่นะครับเจ้าประจำที่ผมติดตามสม่ำเสมอนะ คุณเคที่เนี่ยเขาให้เหตุผลไว้ห้าข้อด้วยกันนะว่าทำไมค่าเงินยูโรถึงจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับจริงๆเรื่องนี้มันต่อเนื่องจาก เอฟ โอ เอ็ม ซี เมื่อคืนนี้นะครับผมข้อแรกเลยนะเหมือนที่บอกกันไปคือทางฝั่ง ยู เอส ดี หรือดอลลาร์สหรัฐเนี่ยไม่ได้มีแนวโน้มที่จะมีการลดการกระตุ้นเศรษฐกิจลงทำให้ค่าเงินดอลลาร์อาจจะปรับตัวอ่อนค่าลงไปอีกนะครับในขณะที่ยูโรดอลลาร์นะครับผมในเมื่อดอลลาร์อ่อนค่านะครับค่าเงินยูโรหรือ อี ยู เนี่ยก็จะปรับตัวขึ้นนะครับเหตุผลที่สองจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผลตอบแทนพันธบัตรอ่าไม่ใช่สหรัฐขอโทษดีผมพูดติดปากไปหน่อยผลตอบแทนพันธบัตรเยอรมันครับผมสิบปีนะครับพุ่งขึ้นมาทำระดับสูงสุดในรอบสองเดือนเป็นสัญญาณดีนะครับว่าเศรษฐกิจเริ่มฟื้นนะครับเงินเฟ้อน่าจะเริ่มมาคนกล้าที่จะ มีการกู้เงินมากขึ้นมี demand ในการใช้เงินมากขึ้นนะครับ อย่างที่สามครับผมเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขเศรษฐกิจภาคแรงงานของเยอรมันนะก็ออกมาในทิศทางที่ดีขึ้นเช่นกันนะครับ และอย่างที่สี่นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าตอนนี้มีความคาดหวังว่าเศรษฐกิจในยูโรโซนนะครับผมจะเริ่มมีการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์หรือมาตรการควบคุมโรคระบาดนะครับผมเพราะเริ่มมีการฉีดวัคซีนกันแล้วนะฮะเป็นสัญญาณที่ดีมากๆนะครับอีกเวลาอีกเจ็ดสัปดาห์นะครับก่อนจะถึงช่วงเวลาประชุมเฟดครั้งต่อไปหรือช่วงเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับอันนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาลองดูกราฟ อี ยู กันสักนิดหนึ่งนะครับนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนะ อี ยู นะครับตอนนี้เท่าที่เรามองใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่ามันฟอร์มเป็นขาขึ้นค่อนข้างชัดเจนนะครับมี higher high มี higher low นะครับตอนนี้ล่าสุดก็มีการเบรกนะขึ้นมาแล้วนะครับถ้าดูใน time frame day เนี่ยก็ถือว่าขึ้นมา สักพักใหญ่ๆแล้วนะก็ตั้งแต่ต้นเดือนนะครับตามที่ได้อ่านในข่าวไปเมื่อวานนะถ้าท่านไหนติดตามอยู่ก็โอเคน่าจะน่าจะไม่ได้พลาดข่าวนี้ไปนะครับ สำหรับยูโรนะครับก็เท่าที่ดู ในเชิงเทคนิคเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยมี upside เพิ่มขึ้นด้วยนี่คือสิ่งที่คุณเคที่เชื่อนะเอาละครับขอลงรายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึง ของ เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยอย่างที่คุณมิวบอกเลยนะครับว่าแม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆจะเริ่มมีการพัฒนามาในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วตัวเลขการจ้างงานก็เริ่มดีขึ้นตัวเลขเกี่ยวกับความเชื่อมั่นต่างๆหรือเงินเฟ้อต่างๆก็เริ่มดีขึ้น ยังไงก็ตามครับพาเวลได้ออกมาพูดต่อนะเมื่อวานว่าตราบใดที่ <laughs> มันมัน ค่าเงินเฟ้อเนี่ยมันยังไปไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะครับก็คือยังจะไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนนโยบายอะไรไม่ได้มีการลดวงเงินกระตุ้นเศรษฐกิจแต่อย่างใดนะครับผมเป็นสัญญาณที่บอกชัดเจนว่าจะยังไม่เปลี่ยนนโยบายนะทุกคนเราจะยังคงทำแบบนี้ต่อนะครับส่วนเรื่องของเยอรมันผมแจ้งไปแล้วเนาะว่า ยิวสิบปีของเยอรมันเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นนะครับผมและวันนี้นะครับวันนี้เราจะคาดว่าจะได้เห็นตัวเลขเกี่ยวกับการจ้างงานเพิ่มเติมด้วยแล้วก็มีตัวเลขอีกตัวหนึ่งนะครับที่คุณมิ้วบอกไปก็คือเรื่องของ Advanced จี ดี พี นะครับของสหรัฐอเมริกาคาดว่าจะกลับมาแข็งแกร่งนะครับไอ้ตัวนี้อาจจะทำให้ค่าเงินยูโรมีความผันผวนเล็กน้อยนะครับแต่เท่าที่เราดูในกราฟกันไปเมื่อกี้เทรนด์มันก็ยังคงแข็งแรงอยู่นะครับตราบใดที่ไม่ได้ทำ lower low ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับค่าเงินยูโรนะครับ สรุปข่าวของผมมีประมาณนี้นะครับก็คือมองว่ายูโรเนี่ยน่าจะขึ้นต่อตามบทวิเคราะห์ของคุณเคที่นะและเรื่องของนโยบายของโจไบเดนเนี่ยครับที่ตั้งใจค่อนข้างที่จะสนับสนุนการศึกษาและเศรษฐกิจของอเมริกามากๆอันนี้ก็ต้องวัดกันละว่าเศรษฐกิจฝั่งไหนจะแข็งแรงกว่ากันเดี๋ยวต่อไปให้คุณหนุ่มมาเล่าข่าวให้ฟังนะครับ
ได้ครับขอบคุณคุณจ๊อบนะครับขออนุญาตแชร์ต่อคุณจ๊อบเลยนะครับนี่เป็นข่าวที่ผมหามาเพิ่มเติมนะครับนอกจาก นอกจากปัจจัยที่จะทำให้ ทางฝั่ง ทางฝั่งยุโรปนะทางฝั่งยุโรปสามารถฟื้นตัวได้เนี่ยมันจะมีตัวนี้เข้ามาช่วยด้วยครับคุณจ๊อบก็คือจะมีในเรื่องของ Brexit Deal นะครับซึ่งตอนนี้นะครับคณะ เอ็ม อี พี เอส นะครับหรือว่า Member of European Parliament นะครับ คือเป็นสมาชิกของรัฐสภา ยุโรปนะครับทำการนะฮะลงนามนะโหวตนะครับโหวตลงนามในข้อตกลงนะครับข้อตกลงของ Brexit Deal ของทางฝั่งคุณบอริสจอนสันนะครับซึ่งมีความจะซึ่งมี ความยาว หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า หน้านะครับโหวตผ่านนะครับโหวตผ่านหกร้อยหกสิบเสียงนะครับแล้วโหวตคัดค้านนะครับห้าเสียงนะครับแล้วก็โหวตไม่ออกเสียงอยู่อยู่ที่สามสิบสองเสียงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Brexit Deal ที่ยาวนานมาตั้งแต่ต้นปีนะครับที่มันถึง deadline ในต้นปีเนาะแล้วก็เริ่มที่จะใช้มาตรการบางอย่างชั่วคราวนะครับทีนี้เนี่ยก็ได้รับได้รับการโหวตผลโหวตว่าตกลงนะครับที่จะยอมรับอ่ายอมรับดีลนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะพยายามหารายละเอียดที่สำคัญสำคัญของ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า หน้านี้มา ให้ทุกคนฟังทีหลังนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยยังไม่ในข่าวที่หามายังไม่มีรายละเอียดนะครับว่ามันมีการตกลงอะไรบ้างแล้วใครเสียเปรียบใครได้เปรียบนะครับ แต่ว่านะครับมันจะเป็นการแก้ปัญหานะครับก่อนหน้านี้มันจะมีปัญหาอยู่ที่ว่า ชาวประมงของฝรั่งเศสครับไม่สามารถเข้าไป ทำการประมงในน่านน้ำของอังกฤษได้นะครับเนื่องจากว่าไม่มีใบอนุญาตนะครับในการทำประมงนั่นเองนะครับหรือว่าทางอังกฤษเนี่ยออกออกใบอนุญาตประมงให้ช้ามากๆนะครับทำให้ชาวฝรั่งเศสเกิดการประท้วงนะครับแล้วก็ไปปิดนะไปปิดรถขนส่งนะรถขนส่งอาหารทะเลนะครับจากสหราชอาณาจักรนะครับ ไม่ให้เข้าสู่ยุโรปได้นั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับก็คือ ไปปิดกั้นนะครับไปปิดกั้นบริษัทขนส่งหอยนะขนส่งหอยของสกอตแลนด์นะครับไม่ให้เข้าไปในยุโรปเหมือนกันนะนี่ก็เป็นปัญหาอยู่นะครับทีนี้พอลงนาม ทำข้อตกลงกันได้แล้วนะครับก็จะสามารถ สามารถ ส่งออกนะส่งออกหรือว่านำเข้าได้ ใกล้เคียงกับปกตินะผมไม่ผมไม่ใช้คำว่าตามปกติแล้วผมใช้คำว่าใกล้เคียงกับปกตินะครับเพราะว่าตัวดีลตัวนี้เนี่ยมันต้องมีคนที่ทั้งเสียผลประโยชน์แล้วก็ได้ผลประโยชน์นะครับนะอีกข่าวหนึ่งที่จะเอามาเสริมในวันนี้นะครับก็คือ Apple Incorporated ครับ เปิดเผยผลประกอบการไตรมาสที่สองนะครับโดยระบุว่ากำไรต่อหุ้นนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ดอลลาร์นะครับนะซึ่งสูงกว่านักวิเคราะห์นะครับซึ่งนักวิเคราะห์คิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้า เซนต์เองนะครับนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผลประกอบการหรือว่ารายได้หรือว่า หรือว่ายอดขายนะครับ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ ทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone นะครับ MacBook iPad นะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับ หรือแม้กระทั่ง บริการออนไลน์นะครับ รายได้รายได้จากการบริการนะครับ เพิ่มขึ้นสูงหมดเลยนะครับนะอยู่ที่ระดับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็รายได้บริการขึ้นสูงขึ้นไปอีกอ่า ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยบริษัท Apple ก็เลยบอกว่าที่โอ้กำไรเยอะนะครับ ก็เลยจะจ่ายปันผลเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบสอง เซนต์ต่อหุ้นนะครับ ก็เลยอยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ดอลลาร์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ พอเรามาดูราคาหุ้นของตัว Apple นะครับ ตอนนี้หุ้นของตัว Apple อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม เหรียญนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสาม เหรียญก็คือ แปลว่าถ้าเกิดเขาปันผลปันปันผลต่อหุ้นเนี่ย หนึ่งจุดสี่ ดอลลาร์ แปลว่ามัน หนึ่งจุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ เปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อหุ้นเลยนะครับนะ สำหรับตัวของ Apple นะครับ แล้วพอเรามาวิเคราะห์ตัวราคาราคาหุ้นนะครับ ตอนนี้หุ้น Apple นะครับ น่าจะเป็นการพักตัวอยู่นะครับ ในโซนนี้ได้เป็นการพักตัวอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากที่เขาประกาศปันผลออกมาแล้วนะครับ คิดว่าหลังจากที่นักลงทุนได้รับปันผลเสร็จแล้วนะจะมีส่วนหนึ่งที่ทำการขายหุ้นทิ้งออกไปนะครับ เพราะว่าในข่าวนะครับ บอกว่า Apple นะครับ จะทำการนะครับ จะทำการซื้อหุ้นคืนนะครับ จะทำการซื้อหุ้นคืนนะครับ รวมมูลค่า เก้าหมื่น ล้านดอลลาร์ด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้หุ้นของ Tesla นะครับ หุ้นของ Tesla เนี่ย drop ลงมาได้นะ drop ลงมาได้ส่วนหนึ่งนะครับ โดยที่ แนวรับแรกนะครับของของเอ้ยไม่ใช่หุ้น Tesla โทษทีครับ หุ้นของ Apple นะครับ
กำลังจะทักพอดีเลยค่ะ
อาจ
วิเคราะห์ Apple ไปโผล่เทสลา
อาจจะ drop ลงมาได้โห ดีนะรู้ตัวทันนะครับ อาจจะ drop ลงมาได้นะครับ ที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดแปด เหรียญได้นะครับ แล้วก็ยังมีถ้าเกิดว่ายังลงมาได้อีกนะครับ จะมีตัวของแนวรับนะครับเนี่ยอยู่ข้างล่างนี้นะครับ เนี่ยเราอาจจะลากอ่าเป็น major trend line นะครับ ขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับ ดูความชันของ trend line เนาะแล้วเราก็ลองเลือกดูนะครับ โอ้ย นะครับ ลองเลือกเลือกดูนะครับ แบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราเอา major trend line เป็นเป็นแค่ตัวนี้นะครับ คิดว่านะ คิดว่าราคาน่าจะลงมาถึงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรียญนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรียญได้ แต่ถ้าเกิดเราเอา Fibonacci มาจับดูนะครับ ราคาน่าจะย่อตัวระดับแรกนะครับ ระดับแรกน่าจะหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ ถัดถัดมาคือหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาร้อยถ้าเกิดว่าราคามันลงมาจริงนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรียญต่อหุ้นเนี่ยเป็นราคาที่คิดว่าพอมันลงมาแล้วน่าจะสามารถกลับตัวขึ้นไปได้นะครับนะถ้าเกิดใครจะรอซื้อนะรอซื้อแถวๆนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ในเรื่องของคู่เงิน โอเคครับ เรามาดูคู่เงินตัวอื่นบ้างนะครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับ คุณจ๊อบกับคุณมิวก็เปิด Dollar Index นะครับ เปิดทองนะ แล้วก็ อี ยู ให้เราดูใช่ไหมครับ เมื่อวานนะหน้าแหกแตกสแลกขาดเลยนะครับสำหรับตัวผมเองนะ เมื่อวานบอกว่านะครับ เมื่อวานบอกว่าเห็นแวบๆนะว่าตัว Dollar Index นะครับ Time Frame Day นะครับ ตัด ตัดแนวต้านขึ้นไปนะครับ แต่สุดท้ายนะ พอจบ พอจบวันจริงๆนะครับ กลายเป็นว่าที่เราเห็นเป็นแท่ง body ขึ้นไปตอนตอนเมื่อวานนะครับ มันกลายเป็นไส้เทียนนะครับ เพราะว่าพอพอ เอฟ โอ เอ็ม ซี ประกาศออกมาไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดทั้งสิ้นนะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์นะครับอ่อนค่าลงทันที แล้วก็ปิดตัวเป็นแท่งเทียนขาลงนะครับ แล้ววันนี้ก็ ปิดตัวเป็นแท่งเทียนขาลงอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลย ก็เลยค่อนข้างที่จะ แปลกใจนะ เพราะว่ามันมีข่าวมาได้เนาะทำให้ทำให้ bias หรือว่าการวิเคราะห์ของเราเนี่ย มันผิดพลาดไปนะครับ นะ อย่างตัว ยู แคด นะครับ ยู แคด เนี่ยเมื่อวานก็ทำการ break out ลงมาได้นะนะครับ ยู แคด น่าจะเป็นน่าจะเป็นแค่ตัวเดียวที่ ที่เป็น high performance เมื่อวานเนาะเพราะว่าตัว ตัวอื่นนะ ตัวอื่นจังหวะที่เราจะเข้าไปทำการซื้อขายค่อนข้างยากนะครับ มันมันจะมีมันจะมีเนี่ยครับ แต่แบบเนี้ยพอมันขึ้นมาสูงๆแบบนี้แล้วเราก็จะไม่กล้าซื้อใช่ไหมครับ แต่พอเป็น ยู แคด ใช่ไหมครับ ยู แคด เมื่อวานนะครับ ยู แคด เมื่อวานทั้งวันนะ เป็นการพักตัวเกาะกลุ่มแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการทิ้งลงมาทันทีเมื่อเมื่อเอ่อ เอฟ โอ เอ็ม ซี ประกาศนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ทำให้เรา มันเป็นจุดเข้าที่ค่อนข้างโอเคที่สุดของเมื่อวานแล้วนะครับ เมื่อเทียบกับตัวอื่นนะถึงแม้ว่าตัวอื่นจะขึ้นจะขึ้นตามก็ตามนะครับ เนี่ย ตัว เอ ยู ยิ่งยิ่งตัว เอ ยู นี่คือยิ่งไม่มีไม่มีจังหวะในการเทรดเลยนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้นะ วันนี้นะ บอกได้คำเดียวว่า wait and see นะครับ เพราะอะไร เพราะว่า เมื่อวานนะครับ เมื่อวาน เอฟ โอ เอ็ม ซี ทำให้ค่าเงิน dollar index อ่อนค่าลงใช่ไหมครับอ่อนค่าลงนะแต่ว่าข่าวที่จะออกมาในวันนี้อย่าง Advanced จี ดี พี นะครับ ดัน ดันมีคาดการณ์ออกมาว่าน่าจะดีขึ้นนะครับ มีคาดการณ์ออกมาจะดีขึ้น unemployment claim น่าจะลดลงนะครับนะครับ แล้วก็ pending home sale นะครับ หรือว่ายอดยอดการสร้างบ้านใหม่นะ ยอดการขายบ้านใหม่นะครับ จะดีขึ้นนะครับ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ราคา เอ่อข่าวที่จะมา drive ราคานะครับ ในช่วงทุ่มครึ่งเนี่ยมันมันมันตรงกันข้ามกับข่าวที่ออกมาเมื่อวานเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะนั้นราคาวันนี้จะค่อนข้างสับสนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่ bias ผมจะ wait and see นะครับ แต่ถ้าเกิดเราอิงนะ เราจะอิงกับ ผมให้ความสำคัญไปกับข่าวระยะสั้นแล้วกันนะครับ ก็คือข่าวที่กำลังจะออกมาคือ Advanced จี ดี พี นะครับ ที่จะออกมาว่า ดอลลาร์จะทำให้ dollar index แข็งค่านะเพราะว่ามันออกมาดีหมดเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็ถ้าจะให้วิเคราะห์จริงๆก็คือพวกนี้อาจจะติดแนวรับแนวต้านทั้งหมดแล้วก็เกิดการย่อตัวทั้งหมดเลยนะครับทุกตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น อี ยู นะครับ อี ยู ขึ้นมาสักสักเล็กน้อยนะครับขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ อ่าเป็นเป็น high เดิมก่อนหน้านะครับเป็น high เดิมก่อนนะเป็น day นะครับ ตรงนี้นะครับขึ้นมาถึงตรงนี้ปั๊บก็จะย่อตัวลงนะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยช่วงบ่ายช่วงบ่ายผมคิดว่ายังไม่สมควรที่จะเทรดโดยประการทั้งปวงนะครับแล้วเราไปเทรดอีกทีหนึ่งก็คือทุ่มครึ่งนะ นะถ้าเกิดถ้าเกิดตามความเห็นของผมนะครับวันนี้ ถ้าเกิดว่ามันจะขึ้นไปต่อหรือว่ามันจะลงมาต่อนะปล่อยมันไปก่อนนะครับแล้วเรามาดูตอนที่มันเป็น high volatile ดีกว่านะครับนะมันจะเห็นมันจะเห็นจังหวะการซื้อขายที่ชัดเจนกว่านะครับตรงนี้ก็เห็นไหมครับมันทำท่าว่าอาจจะพักพักตัวใช่ไหมถ้าเกิดเรา short ไปต่อตอนนี้เลยนะ เอ็น ยู ถ้าเกิด short ไปตอนนี้เลย อาจจะได้กำไรก็ได้หรืออาจจะพลาดก็ได้นะครับเพราะว่าเราเรายัง เรายังไม่เห็นชัดเจนนะว่าทิศทางมันจะเป็นยังไงต่อนะครับ ตรงนี้นะครับ มีตัวอื่นที่น่าสนใจไหมมี นี่แหละครับ ทองทองแล้วกันนะครับทองเนี่ย คิดว่าวันนี้น่าจะขึ้นไปไม่เกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า นะครับคิดว่าน่าจะไปไม่เกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยทองถ้าจะ bias นะครับให้เป็นดัก short แทนนะครับ ดัก short แทนแล้วก็ stop loss นะครับ stop loss ก็ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ นะประมาณนี้ครับก็สำหรับการ วิเคราะห์ข่าวนะสรุปข่าวนะครับแล้วก็วิเคราะห์กราฟนะครับจาก ATFX นะเดี๋ยวฝากไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับถ้าหากว่าเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอคู่ไหนที่น่าจะ น่าจะมีโอกาสให้เทรดนะภายในวันนะเดี๋ยวเราอัปเดตกันในกลุ่มนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ